เอาไปเลยพะนะ
เอาไปเลยสั้นว่าไปทั่วแค่ อัลโหล
ก็หิวคักเนาะ
ลิ้นยาวๆแซ่บบ่
นะ เอากลัว
สัญญาณกลัว
สัญญาณ
นั่นอย่าห้อง
ง้อใส่มันเนี่ย
เออแซ่บบ่
แลบลิ้นนะแลบลิ้นแลบลิ้นอาบาจาบู
คือต้องสวมยังมี
อาบาลากะ
กินอีกบ่นี่ กินอยู่บ่เออพูด
สบายหิโน อิสกุตบุนเนอะ
โอ้ยเฮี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 ย
เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพาราติดตามนางสีดาในดงป่า
ฉันเคยลัดไปใส่วัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official ตุ๊บตั๊บไก่ทองแฟนเพจนะคะวันนี้เราจะไปทำบุญค่ะ เราจะไป ไลฟ์สดใหม่พัชรี EP เท่าไหร่ก็ฮึ
10
18บ่
10
จ้า
EP 18นี่แหละค่ะก็เลยถือโอกาสนี่ไปทำบุญค่ะเราได้ผู้ขับรถมาด้วยนะคะวันนี้พี่ม่อนสีนะคะ
สวัสดีคร
โอ้ยัอย่าว่าครับถั่ว
บ
<laughs> น้องบิ๊กกี้ศรีนานวลค่ะ
แต่ว่าไทยเห็นสิวเด้อ วันนี้มาขับรถให้ซูเปอร์สตาร์ อ๋อเพิ่นจ้างมาขับรถดีหลายพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ก็ได้จ้างได้จ้า
ก็ได้ชื่อเอา
ไม่ได้จ้าง
ลง ลง
ไม่ได้จ้างเรียกไอติมมาซื้อไอติมกูก็ซื้ออย่างเดียว
ไอติมกูก็เป็นผู้เลี้ยงเด้อโซเฟอร์เลี้ยงเด้อ
ไอติมก็ซื้อ
จ้างมาเมียมันแนวใดนี่
ต้องส่งจกเงินสัตว์ตามมาเถอะ
เออ
เอา
ทำทานจุเงินศาสตร์ที่กูกันว่าทันใจทีเอาของไอ้เนี่ยนางที
เออ
พาจกเงินเฮ็ดซาซาซะแล้วว่าติ
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้วมันสิเป็นแผน
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะ
ครับ
เราจะไปวังน้ำเย็น
ลองต่ำก็จัก300ให้แน่ไปละ100สร้างอย่างเงี้ย
มากินข้าวนะคะ
มันหลายโพดแม่
อันนี้โซเฟอร์ของเราในวันนี้นะคะ
เอาอยู่บ่300
ลำชีหนึ่ง ค่ะลอตเตอรี่มาขายของไหน
โอนได้ลูกโอนได้
โอ้บ่ได้โอนจริงด้วยแม่
แม่จะได้ใส่เอาแบบแม่หัก
สรุปใครขายลอตเตอรี่
หักแล้วหักแล้ว
ก็ใช้แว่นตามเพื่อขายลอตเตอรี่เถอะ
เอาให้โชคหมานเด้อลูกเด้อให้เอาแม่น้ำได้คำ คนสวย
นี่แหละรางวัลที่หนึ่ง
สรุปใครขาย
เออให้ได้ที่หนึ่งเด้อลูกเด้อ
ป้าใช้เกือบใช้เกือบ
เออเงินล้าน
คือเก๋ให้เสียทางไหนมันยังเสียทางไหน
ที่8 ล้านลูก
เบิ่งเสียทางไหนเนี่ย
แต่อยู่ในนี่ก็ซ้ำอันแผงหนึ่งผู้นี้นี่คนออกมานี่
มึงเสียทางไหนเนี่ย
แล้วรู้ว่าได้จักบาท
เสียทางไหนแหม่
80
เสียมากันแล้ว นี่บ่พื้นคนโลดเนาะดี
นี่มันเขาเรียกเขาไปจอดทางเนี่ย
กำแพงเบิด
ทางขวาเนี่ย
ตอนข้างในบอก
แมน
นี่ มาดามเมียฝรั่ง400นี่ล่ะ
คือเขามาหา
เจ้าเคยมาบ่
อืม
ให้เพิ่นผูกแขนให้ติ
เออ
เอาเขาบ่ได้ถวายสังฆทานนี่ยังบ่ หลวงพ่อสุริยันวังน้ำเย็น ป้าย เออ
เขาบ่ได้ซื้อมาจากข้างนอกนะ
อันนี้ศาลาเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะใหญ่ใหญ่พี่น้อง
ศาลาไม้
ศาลาไม้พี่น้องพุ่น
ที่ใหญ่ที่สุด
ที่ใหญ่ที่สุดในสารคามบ่
ในภาคอีสานนะ
ในภาคอีสานติพุ่นพี่น้องเบิ่งเทิง
คิดว่า คิดว่าน่าจะใหญ่
ๆใหญ่ค่ะ อันนี้คือช่องบรรจุพระนะคะคุณบิ๊กกี้ตีคองแล้วพี่น้อง ตีเราเป็นรอยเลย
โอ้ย เอาไปทั่วที่
<laughs>
ตีไหมเธอ
มาเที่ยวด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ไปตี
เอาอันนี้คือด่างมอง
ไปตี ตีให้โด่งให้ดัง
สาธุ
แห้งๆ
จุดนี้จุดยัง
จุดบูชาของวัตถุมงคลนะคะพี่น้อง ข้อยก็บ่เคยมาดอกข้อยคิดว่า
<laughs> นี่ตี
สำหรับผู้มีจิตใจศรัทธาเนาะค่ะเนาะอยากบูชาเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลของพระอาจารย์สุริยันเนาะค่ะเนาะ
เออจะได้ไปบูชาเนาะ จ้า
หลายแฮงพี่น้อง
บารมีเพิ่นเนาะ
ศรัทธาเพิ่นหลาย ศรัทธาเพิ่นหลายพี่น้อง พุ่นน่ะมีฮอดนาคเกี้ยว อ่อนซ้อนหลายพี่น้องอ่อนซ้อนหลายยิ่งใหญ่ค่ะว่าแม่นปราสาทพระราชวัง
ยิ่งใหญ่คักเนาะ <laughs> พระราชวังเลยบ่
ว่าแม่นอยู่กรุงเทพพระมหานคร
บิ๊กกี้เพิ่นปิดทองเลยพี่น้อง
ก่อนสิปิดทองน่ะปิดหน้ามันก่อนบ่
<laughs> ก็จะปิดหน้า
ปิดตัว
นี่พี่น้องอุ้ยใช้แว่นดำพร้อมเด้
ลงหน้าทอง เอ
เออนี่สาธุแม่
อสาธุ
<laughs>
อันนี้กำลังจะติดทองนะคะ ลูกนิมิตใช่ไหม
เพิ่นติดจังซี่บ่
แมน
ตัว เนี่ยพี่น้อง
มีจักรูป
นี่จากลูกเหรออันนี้ลูกที่สอง ชุดละ40 บาทพี่น้อง ทำบุญ
ทำบุญ
ลูกที่สามสาธุ ให้ข้าพเจ้าและครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลนอง
เอาคือใส่ขยะดีๆนะ
เงินไหลนองทองไหลมา
ติดให้มันออกแน่ล่ะบ่แม่นว่าคมซื่อ
ออกอยู่ ออกอยู่เอาอันนี้คือขูด เงินไหลนองทองไหลมา ร่ำรวยสวยงาม พี่น้อง แสดงว่าคนมาติดลายแล้วเด้เนาะไม่เห็นสีอ่ะ <laughs> ไม่เห็นสีดำเลยพี่น้อง
นี่
อันนี้ติดอันนี้ นี่แต่สีทอง
นี่ติดหม้อง
เอานี่ออกแล้ว เนี่ย
นี่เด้
อันนี้บอก
นี่ผู้ใดจิ้มอันนี้มาติดหน้าผาก
สาธุ เอาคือติดมือ ติดหน้าผากฉันบ่ พอแล้ว ไงครับอุ้ยมาเป็นเมืองจีน ปราสาทเด้
จินตลาเด้
สี่คนกับปราสาทเด้
ภาษาราชวัง
บอปราสาทเชียนี่แหละ
เสียประสาท
ปราสาทร้อนเลยล่ะ พี่น้องอุ้ยเป็นแถวเรียงยาวนี่สร้างใหม่แล้วกันพี่น้อง นี่ฟังสิสร้างใหม่ สิ สร้างใหม่พี่น้องค่ะ
นี่ดอกไม้บูชา
พี่น้องสวยงามสวยงามอลังการมากพี่น้องค่ะ บารมีเพิ่นเนาะพี่น้อง แป้นไม้เหลี่ยมยาบยาบพี่น้องค่ะนี่เพิ่นก็จะมาถ่ายรูปเด้อพี่น้อง เป็นสถานที่ สารคามพี่น้องค่ะผู้ใดไกลไปไกลมา แวะมาทำบุญได้นะคะ กว้างขวางยิ่งใหญ่พี่น้อง มีทางไหนอีกเด้อพี่น้องค่ะ ข้างในก็แฮงใหญ่พี่น้อง เชิญชวนพี่น้องเด้อค่ะ มาทำบุญนะคะ นี่เด้อพี่น้องด้านข้างเด้อพี่น้องค่ะ คือวังเนาะวังสมัยเก่า นี่พี่น้องนี่เป็นด้านนอกเลยของแท้ใหญ่หลายค่ะพี่น้องค่ะอยากให้มาเห็น อยากให้มาสัมผัสพี่น้อง มึงดูคนตัวน้อยๆไปเลยพี่น้อง เพราะว่าใหญ่แฮง หลวงพ่อเทพประทานพรนะคะ เพิ่นก็สิประทานพรให้เฮาค่ะ สุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ
ถ้าอยู่แถวเนี้ย
สมาร์ทเกย์บอย สมาร์ทเกย์กึง สาธุ สาธุ
จะมาเรียนอยู่นำกันบ่ เรียนจบไป
ผูกแขนเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
พาเขาไปงาน
ไปงานหยัง
ไปงานอะไรเสียมาแล้ว
เจ้าเป็น FC มาแล้ว
สถานที่ที่สองนะคะ อุทยานวังมัจฉานะคะ เรามาให้อาหารปลาค่ะทุกคนค่ะมีปลาบ่เนาะพี่น้อง เพราะว่าแต่ว่าตะกี้มานี่ปลานี่เต็มจ้ะ ตัวซ้ำข่อยนี่ละพี่น้องค่ะ นี่นะพี่น้อง พี่ นี่นี่นี่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในไหนดอกพี่น้องคันมาก็ได้ คันผู้บ่เคยมานี่ก็หลงเด้ โทรศัพท์ตกน้ำบัดนี้
ฮ้อนแดดนะ
นี่โอ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวเท่าอีบิกกี้ <laughs> บิกกี้อยาก
มันหลายก็ป่าผู้นี้ขนมปังเขาเนี่ย
โมเมนมันบ่กล้ากิน พุ่นพุ่นพุ่นนี่
มันกำลังขึ้นมากินอยู่
นี่
มันกินข้าว
บิกกี้มองแล้ว บิกกี้อยากยกสะดุ้งแล้ว
เออ ตีสะดุ้งมึงนี่เราก็จะหมุนลุนคน
อกุศล
วังมัจฉาว่าสิ
ต้องเฮ็ดแห้งๆนาง
ว่าแม่นน้ำท่วมมันออกบ่ฮึ
เอา
เอาควาย
ควายฝรั่งสิสูกินฮอดขนมปัง
ว่ามันโดดขึ้นเด้อ
เอาให้มันกินดีๆตาบ เอาไปเลยพะนะ
เอาไปเลยสั้นว่าไปทั่วแค่ว้าย อัลโหล
ก็หิวคักเนาะ
ลิ้นยาวๆแซ่บบ่
มา เอากวางลามานี่
บ่ให้ควายนั่นน่ะตัวใหญ่กว่าหมู่
เออลิ้นที่หมาแท้
เอามาเนี่ย
เอาควาย เอาละ
บ่เดให้มันใส่ปากเลย
ย่าน
โอ้มันกินอยู่
กินอยู่
งำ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 อุ้ยอีตัวนั่นแหมบ่ได้กินแหม
เอามึงคือย่านกู
อีนั่นคือ ว้า
มันย่านกล้วย
สัญญาณ
นั่นอย่าห้อง
ง้อใส่มันเนี่ย
อ้อ
เออแซ่บบ่
แลบลิ้นละแลบลิ้นแลบลิ้นอาบาจาบู
เออคือเพิ่งสวมยังมี
กินอีกบ่นี่
อาบาลากะ
กินอยู่ว่ะเออพูดพูดพูด
สบายหิโน อิสกุตบุนเนาะ
โอ้ยเฮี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 ยโอ้ย
ฮ้อนแม่
นั่นเดียมอนมอน
อ้าวอีนี่ลาก
มันติด
มอน
เขา
กัน
มอนนั่นเดียผักไหมอยู่สวนนั่นเดีย <laughs> ปล่อยมันออก
ลากขึ้นมาใส่
ปล่อยมันออกไปกินแล้วเป็นหยัง
กูย่านมึง
เอาเนี้ยเอาให้มันเนี่ย
จับให้มันโลดมันบ่กัดดอก
มาย่านข่อย
เว้ยมันมาส้นดอกอันนั้นเอาให้มันเนี่ย
เออมันอยู่ในคอกอยู่
นั่นน่ะยันยิงเขียวแล้ว
บักคุ้ยอันนั้นคือประยานเนาะ
มันหิว
ก็จับไส้พุ่นเอาควายนั่นน่ะ นะพี่น้องทำบุญจิตใจจะได้เบิกบานแต่ว่าตอนนี้บ่ซื่น
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ผู้ใดลืมเอาไป
จิตใจจะได้บ่อยบอก
คือวางสั่น
เบิกบาน
ที่เราใช้เนี่ย
ผู้ใด ผู้ใดลืมเอามอเตอร์ไซค์ไป
<laughs> โอ้ มุกติ
ได้
แล้วแล้วค่ะมื้อนี้กับการทำบุญกับฮ้อนหลายครับพี่น้องค่ะฝากไว้สำหรับเจ้าก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพาราติดตามนางสีดาในดงป่า